เชิญ
ครับ ผมก็อยากจะเรียนนะครับว่า นโยบายของรัฐเนี่ยทำเพื่อประโยชน์ของชาติและประชาชนอยู่แล้วนะครับการจัดหาพลังงานก็เพื่อความมั่นคงของประเทศให้พลังงานมีใช้อย่างเพียงพอและต่อเนื่อง นะครับแต่ประเทศไทยภายใต้รัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเราอยู่ในระบบเศรษฐกิจเสรี และกลไกตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดสรรถ้ารัฐบาลมีนโยบายอย่างที่หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์พูดนะครับแล้วก็ออกเป็นมติครม.หรือออกกฎหมายมากระทรวงพลังงานก็พร้อมจะปฏิบัติครับ
ก็สรุปแล้วก็คืออยู่ที่นโยบายรัฐบาลฉันเพิ่งจะสงสัยอยู่ว่า ทุกวันนี้เราส่งออกเบนซินนะ เรามีเบนซินเหลือพอที่จะส่งออกน้ำมันเตาก็เหลือมากนี่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั่งอยู่นี่ขอถามในประเด็นนี้หน่อยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั่งอยู่นี่มีไหมเชิญ
ขอขออนุญาตหลวงปู่ก่อนได้ไหมครับเพราะท่านพูดถึงเบนซินด้วยในก่อนที่จะไปการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ในการจัดสรรทรัพยากรที่ดร.ครุจิตบอกว่าจัดสรรเพื่อ ประโยชน์ของชาติและประชาชนเนี่ย มันจะต้องสร้าง ความเป็นธรรมระหว่างกลุ่มประชาชนด้วย ถ้าเผื่อมีทรัพยากรในประเทศ จำนวนหนึ่งแล้วเราไปจัดสรรในราคาที่ถูกมาก ให้ประชาชนกลุ่มหนึ่ง ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่ง ต้องรับภาระเช่นผู้ใช้เบนซินและผู้ใช้แก๊สโซฮอล์เนี่ยถามว่ามันเป็นการจัดสรรที่เป็นธรรมหรือไม่เพราะฉะนั้นจะต้องคำนึงถึงความเป็นธรรมในกลุ่มประชาชนในแต่ละกลุ่มด้วย
จุดนั้นขอให้เป็นนโยบายในขั้นที่สุดท้ายก็คือระดมความคิด
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ก็คือนโยบายที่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 ได้มีการดำเนินการในในช่วงที่ผ่านมาแล้วผมคิดว่าจะต้องดูให้มันให้มันครบถ้วนทีนี้ในเรื่องของ การส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยผมขอนิดเดียวที่จริงแล้วเนี่ยนอกจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วเนี่ยดร.สิริอาจจะอธิบายได้ เพราะว่ามันต่อเนื่องกับที่ผมพูดเมื่อกี้เบนซินเราส่งออก ทำไมเบนซินเราส่งออกครับ ก็เพราะว่าการใช้เบนซินและแก๊สโซฮอล์เนี่ย มันอยู่ในระดับยี่สิบล้านลิตรต่อวันมาสิบปีแล้ว ทั้งๆที่จำนวนรถยนต์เพิ่มขึ้นมา ก็เพราะว่ารัฐกำหนดราคาเบนซินและแก๊สโซฮอล์ไว้สูง เก็บเงินเข้ากองทุนเก็บภาษีเยอะไปชดเชย แอล พี จี เอ็น จี วี ก็ราคาถูกดีเซลก็ราคาถูกคนมันก็เลยหันไปใช้ แอล พี จี เอ็น จี วี รถเบนซินเปลี่ยนไปใช้ เอ็น จี วี เปลี่ยนไปใช้ แอล พี จี รถใหม่ บี เอ็ม รถเก๋งไปใช้ดีเซลไอ้การใช้เบนซินและแก๊สโซฮอล์มันก็อยู่ในระดับยี่สิบล้านลิตรต่อปีมาโดยตลอดในขณะที่ ดีเซลเนี่ยราคาถูกมันก็ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แอล พี จี ที่ใช้ในยานพาหนะก็ขึ้นไปอย่างรวดเร็ว เอ็น จี วี ที่ใช้ในยานพาหนะก็ขึ้นไปอย่างเร็วมาก เพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกครับที่ เบนซินจึงเหลือเพื่อส่งออกเพราะว่าผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยเขาผลิตรถยนต์เบนซินมาเนี่ยเขาผลิตมาเพื่อให้ใช้น้ำมันเบนซินนะเขาไม่ได้ใช้ผลิตมาเพื่อให้ใช้ เอ็น จี วี หรือ แอล พี จี มีการเปลี่ยนไปใช้ เอ็น จี วี หรือ แอล พี จี ก็เพราะราคามันผิดมันมันถูกมันอันนี้ก็คือ
ขอบคุณมาก
ตัวอย่างของการใช้ผิดประเภทนะครับ
ท่านการไฟฟ้าเชิญช่วยอธิบายว่าเมื่อเรามีน้ำมันเตาส่งออกได้ขนาดนี้ทำไมน้ำมันเตาไม่กลายเป็นไฟฟ้าเพื่อมันจะได้ลดต้นทุนได้เชิญ ไฟฟ้าฝ่ายผลิตเชิญ วันนี้เชิญไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาด้วย
ครับก็ ขอเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ย น้ำมันเตาเรามีสำรองเอาไว้ใช้ในกรณีขาดแคลนเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราเอาน้ำมันเตามาผลิตไฟฟ้าตอนนี้ต้นทุนมันค่อนข้างแพงมากนะครับก็อย่างโรงไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้ากระบี่นะครับก็ใช้น้ำมันเตา ซึ่งตอนนี้ต้นทุนตกประมาณเจ็ดบาทกว่าๆนะครับแต่ว่าเรา ที่ขายไฟให้กับประชาชนเนี่ยประมาณสี่บาทนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันเตาที่การไฟฟ้ามีไว้เนี่ยจะใช้กรณีที่ฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ
เเราส่งออกลิตรแล้วเท่าไหร่ เราส่งออกน้ำมันเตาท่าน กระทรวงพลังงานส่งออกน้ำมันเตาที่มีมหาศาลแล้วส่งออกเนี่ยลิตรละเท่าไหร่
ก็ส่งออกในราคาตลาดนะครับ แต่ผม
ราคาตลาดนะมันเท่าไหร่ได้แล้วฉันจะรู้ไหมล่ะ
ก็เดี๋ยวขอให้ทางโรงกลั่นทางปตท.ตอบเพราะว่ากระทรวงพลังงาน
เอาเชิญขอสั้นๆ ใครจะเป็นคนตอบเรื่องน้ำมันเตาราคาส่งออกน้ำมันเตาเท่าไหร่เพราะว่าการไฟฟ้าบอกว่าการใช้น้ำมันเตามาผลิตเป็นไฟฟ้าต้นทุนมันมหาศาลสูงมากมันไม่คุ้มก็เลยอยากรู้ว่าเวลาเราส่งออกน้ำมันเตาลิตรละเท่าไหร่แล้วการไฟฟ้าซื้อมาเอามาใช้ผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันเท่าไหร่เพราะมันเป็นผลกระทบภาคครัวเรือนทุกบ้านที่ต้องมีไฟฟ้าใช้เชิญ ใครจะให้คำตอบฉันได้คนส่งออกอ่ะคนขายน้ำมันเตาอ่ะใครอ่ะใครขายน้ำมันเตา ไม่มีเจ้าภาพเดี๋ยวไปวางไว้ที่วัดอ้อน้อยเดี๋ยววัดอ้อน้อยช่วยขายให้ ใครขายน้ำมันเตา
ตัวแทนบางจากมีสักครู่มาเชิญหน่อยครับ
อ้าว เวรละ
คุณหมูเชิญครับ
ไม่มีใช่ไหม อ้าววันละไว้ที่เข้าใจ
คุณหมูยืนขึ้น คุณหมูยืนขึ้นตัวแทนบางจากครับเชิญครับ
มีไหม คนขายน้ำมันเตามีไหมในที่นี้
คนขายน้ำมัน โรงกลั่นบางจากครับ
ก็จำเป็นต้องรู้เราจำเป็นต้องรู้เพราะนี่คือต้นทุนชีวิต ต้นทุนชีวิตที่ถ้าคิดแล้วถ้ามันทำได้ก็น่าจะทำเพราะเราไปส่งออกขายเมืองนอกแต่ของสมบัติของเราเรากันไปขายเมืองนอกทั้งที่มันควรจะใช้ประโยชน์ได้ในบ้านเรา
ขอขอ
เออ
ขออนุญาตนะครับ ผมเกียรติชัยนะครับเป็นตัวแทนบางจากนะครับ น้ำของบางจากเนี่ยนะครับเรากลั่นน้ำมันดิบในประเทศเป็นส่วนใหญ่น้ำมันเตาที่ผลิตจะมีคุณภาพกำมะถันต่ำ นะครับ น้ำมันส่วนนี้เนี่ยมีราคาที่เราส่งออกไปที่ประเทศญี่ปุ่นมันจะราคาดีและขณะที่การไฟฟ้าเองเนี่ยเห็นว่าตัวนี้มีต้นทุนสูง จะใช้ในกรณีจำเป็นเท่านั้นก็ถูกต้องนะครับราคาก็ตอนนี้จะราคา ไม่ถึงประมาณสิบห้าราคามันจะเปลี่ยนแปลงตามตลาดโลกนะครับ
เข้าใจแต่ว่าฉันอยากรู้ว่าคุณส่งออกลิตรละเท่าไหร่
นะครับประมาณ ประมาณสิบ สิบห้าประมาณสิบสี่ถึงสิบหกบาทประมาณนี้นะครับ
สิบสี่ถึงสิบหกบาทต่อลิตร
ครับผม
ก็รวยนี่
ไม่ใช่แต่เทียบกับราคาน้ำมันดิบนะครับราคาน้ำมันดิบเนี่ยประมาณร้อยเหรียญเนี่ยคือประมาณ คือราคาน้ำมันเตาจะต่ำกว่าราคาน้ำมันดิบประมาณสิบเหรียญในเวลานี้นะครับ
ขอถามหน่อยอีกคำถามหนึ่งว่าเราส่งออกน้ำมันเบนซินเนี่ยน้ำมันใช่ไหมที่เหลือมากมายมหาศาลเนี่ยเราส่งออกลิตรละเท่าไหร่
ครับผม ราคาน้ำมัน ประมาณสิบแปดหรือสิบเก้าบาทครับ
แล้วขายในประเทศไทยลิตรละเท่าไหร่
ราคาราคาในประเทศไทยเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าบาทนะครับ
เอ้าทำไมมันประเทศนอกใช้แพะถูกกว่าเราอ่ะ
ยี่สิบกว่าบาท อ๋อ อ๋อครับเดี๋ยวครับขออนุญาตนะฮะ
ทำไมคนต่างชาติใช้น้ำมันถูกกว่าเรา
อย่างนี้ครับเนื่องจากว่า เนื่องจากว่านะครับการส่งออกเนี่ยมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตโดยรวมเราผลิตร้อยส่วนเนี่ยเราส่งออกแค่สิบส่วนคราวนี้การส่งออกเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาครับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันคุ้มทุนเท่านั้นในการที่จะผลิตเพิ่มหรือเป็นของที่มันขายในประเทศไม่ได้โดยตรงนะครับการส่งออกไม่ใช่เป็นเป้าหมายในการผลิตฉะนั้นเวลาการส่งออกเนี่ยถ้ามันคุ้มเนี่ยบางบางบางโรงกลั่นก็จะส่งออกไป นะครับเป็นส่วนน้อยคราวนี้การส่งออกตรงนั้นเนี่ยจะต้องขายไปที่ไหน ก็ต้องขายไปตลาดต่างประเทศที่ต้องต้องมีระบบต้องส่งส่งออกไป
เดี๋ยวคุณเอาให้ชัดๆสรุปแล้วคุณขายในประเทศน้ำมันเบนซินลิตรละเท่าไหร่
ยี่สิบยี่สิบประมาณยี่สิบกว่าบาทครับ
ตลาดเราซื้อเท่าไหร่ สี่สิบเก้าบาท
ตัวนั้นคือประเด็นเรื่องภาษีไงครับภาษีกองทุนครับผม
เข้าใจแล้วทีนี้เวลาคุณส่งออกคุณส่งออกเนี่ยลิตรละเท่าไหร่
ครับ
คุณส่งออกไปนอกประเทศ
ครับผมผมขออนุญาตผมขอตอบเรื่องน้ำมันเตาก่อนนะครับพอดีผมไม่ได้เตรียมข้อมูลเรื่องทุกเรื่องนะครับขอให้พี่บรรดูลเป็นคนดูภาพรวมนะครับ
อ้าวเวละ
น้ำมันเตาแน่นอนนะคือเราส่งออกไปที่ตลาดเอ่อ
เอาเฉพาะน้ำมันเตาแต่เบนซินคุณไม่ทราบข้อมูลชัดเจนขออภัย
นะครับ ครับผม ครับผมครับขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวช่วยใครกระทรวงพลังงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงปู่เดี๋ยวขอขออธิบายได้ไหมครับ
อาเชิญ
คือน้ำมันที่ส่งออกเนี่ย มันเป็นส่วนน้อย
ก็เมื่อกี้นี้ชาร์ตเขาขึ้นมานี่เหลือน้ำมันที่ส่งออกตั้งแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
น้ำมันเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ผมอธิบายก่อนได้ไหมครับ ไม่ใช่ น้ำมันสำเร็จรูปที่ส่งออกเนี่ย มันเป็นส่วนน้อยนะส่วนใหญ่ใช้ในประเทศไทยและน้ำมันที่ส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปที่ส่งออกเนี่ยนะครับ ส่งออกไปหลายประเทศมีทั้งสิงคโปร์มีทั้งลาวทั้งกัมพูชาทั้งจีนทั้งเวียดนามเยอะแยะ
อืม แล้วลิตรละเท่าไหร่
เดี๋ยวนะครับ ลิตรละเท่าไหร่เนี่ย ขึ้นอยู่กับราคาส่งไปที่ไหนราคาที่ไปแต่ละตลาดจะมีความแตกต่างกันแตกต่างกันและขึ้นอยู่กับช่วงเวลาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยสามารถหาได้ที่กรมศุลกากรเป็นข้อมูลเปิดเผยเข้าใจว่าเตรียมข้อมูลไว้ให้หลวงปู่แล้ว
ตัวแทนตัวแทนที่นี่มีมาไหม
มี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 มาครับแล้วอธิบายเพิ่มเติมว่าราคามันไม่ได้ถูกอะไรแบบนั้นออกมาแล้วมันจะต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยว่าน้ำมันที่ส่งออกไปเนี่ย คุณภาพมันเป็นอย่างไรคุณภาพมันเหมือนกันหรือเปล่ากับน้ำมันที่ขาย ในประเทศแต่แต่ว่าถ้าดูจากข้อมูลเนี่ย มันไม่ได้มีที่ไหนที่ชัดเจนนะครับว่า น้ำมันส่งออกราคาถูกอย่างที่ที่ว่าดร.สิริหรือคุณมนูญจะอธิบายสิริเตรียมข้อมูลใช่ไหมครับ
เอาเป็นว่าใครจะจะจะพูดให้ฉันรู้ได้มั่งว่าน้ำมันเบนซินที่มีอยู่มหาศาล คนไทยไม่ค่อยได้ใช้ที่มาคู่นี้พวกคุณคุยแล้วก็ขายออกไปเมืองนอกซะส่วนใหญ่เนี่ยมันขายลิตรละเท่าไหร่
ครับผมดร.สิริครับ
ครับขออนุญาตกราบมนมัสการครับหลวงปู่ครับ ตารางที่แสดงบนจอณปัจจุบันเนี่ยเป็นสถิติของกรมศุลกากรในการส่งออกน้ำมันดีเซลและเบนซิน ไปประเทศต่างๆเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าสิงคโปร์ลาวกัมพูชาพม่าแล้วตัวเลขในที่มีดาวอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับคือตัวเลขที่เราเรียกว่าตัวเลขณโรงกลั่นในประเทศ จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เราส่งไปดีเซลเนี่ยนะครับ ไอ้ตลาดไอ้แถวแรกก็เดือนมกราคมเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขปริมาณแถวที่สองที่เป็นไอ้แถบฟ้าๆเนี่ยจะเป็นราคานะครับราคาในเดือนมกราเรายี่สิบหกบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์
ส่งออก
ราคาในประเทศไทยครับขายณโรงกลั่นครับ
อ๋อ
ส่งออกไปที่พม่ายี่สิบหกบาทสามสิบสตางค์ นะครับส่งออกไปกัมพูชายี่สิบสี่บาทห้าสิบเก้าสตางค์ แล้วก็ส่งออกไปที่ลาวยี่สิบห้าบาทเก้าสิบสตางค์นี่คือราคาที่โรงกลั่นนะครับยังไม่ได้รวมค่าขนส่งไปถึงชายแดนครับ
อืมทำไมต่างประเทศมันใช้น้ำมันถูกกว่าบ้านเราอ่ะ
เพราะว่าเขาต้องเสียค่าขนส่งครับผม
ครับอันนี้อันนี้มันเป็นราคา ราคาที่ส่งออกนะครับยังเวลาที่เขาไปขายในประเทศเนี่ยยังไม่รวมภาษี
ยังไม่รวมแวตใช่ไหม ไม่รวมแวตไม่รวมเงินกองทุน
คือ ยัง ยัง ยังไปไปขายในสิงคโปร์เนี่ยราคาขายปลีกไม่ใช่ราคานี้นะครับมันต้องบวกภาษีบวกอะไรต่างๆของเขาเข้าไปเพราะเรากำลังเปรียบเทียบราคาหน้าโรงกลั่น
ครับผม
ไทยกับราคาที่เราส่งออก
ยี่สิบหกบาทนี่เป็นราคาขายปลีกหน้าโรงกลั่นขายปลีกในปั๊มหรือว่า
มันไม่ใช่ขายปลีกครับ
ไม่ใช่ครับขายส่งครับ
ขายปลีกคือหมายถึงขายที่ปั๊ม
เหรอ
ขายส่งครับสายส่งที่ยังไม่รวมภาษี
ขายส่งที่ปั๊ม
ไปไปเปรียบเทียบกันไม่ได้นะถ้าไป
อ้าวขอบคุณมากในข้อมูลที่นอกประเด็นเชิญคำถามต่อไป เราก็ได้ความรู้แล้วว่าเราส่งน้ำมันขายเขาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะประเด็นต่อไปนะคะ ค่าการการกำหนดราคาค่าการกลั่น กับกำหนดราคาค่าการตลาด มีหลักเกณฑ์อย่างไร ในการกำหนดเช่นนะคะเดือนพฤษภาสองห้าห้าหกตลาดโลกราคาน้ำมันดิบอยู่ที่ร้อยเหรียญค่าเงินบาทอยู่ที่สามสิบบาทราคาหน้าโรงกลั่นยี่สิบเอ็ดบาทต่อลิตร เดือนมกราปีห้าเจ็ดนะคะราคาน้ำมันดิบอยู่ที่ประมาณร้อยเหรียญเช่นกันค่าเงินบาทอยู่ที่สามสิบสองกว่าบาทนะสามสิบสองถึงสามสิบสามราคาหน้าโรงกลั่นยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดบาทต่อลิตรการราคาต่างกันสี่ถึงหกบาทต่อลิตรทั้งๆที่ ราคาน้ำมันดิบเท่ากัน อันนี้คือเรียนเฝ้าติดตามเรื่องของราคาหน้าโรงกลั่นกับค่าการค่าค่า ค่าการตลาดนะฮะมันจะสวิงไปสวิงมาบางครั้งก็ลดลง ลดลงฟากหนึ่งแล้วไปโผล่ฟากหนึ่ง บางครั้งก็ลดลงฟากซ้ายไปโผล่ฟากขวาคือเราไม่มีหลักเกณฑ์แน่นอนในการกำหนดราคาค่าการกลั่นกับค่าการตลาดแล้วก็บางครั้งสูงมากอะฮะ
คุณหมอคำถามเชิญขอคำถาม
ถามก็คือว่าเรามีหลักเกณฑ์อะไรในการกำหนดค่าการกลั่นกับค่าการตลาด
เชิญใครจะตอบ ขออีกสองคำถามแล้วก็จะยุติช่วงแรกเป็นช่วงที่สองนะเชิญ
ใครใครจะตอบ เอาเอา เอา ราคาน้ำโรงกลั่นเนี่ยเป็นราคาที่ลอยตัวนะครับจริงๆแล้วเป็นลอยตัวโรงกลั่นเป็นผู้กำหนด เพราะฉะนั้นไอ้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวบางทีในทิศทางที่แตกต่างจากราคาน้ำมันดิบเพราะไอ้ค่าการกลั่นเนี่ยมันจะขึ้นมันจะลง แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผมคิดว่ากระทรวงพลังงานก็ติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนค่าการตลาดเนี่ยก็เช่นเดียวกันค่าการตลาดก็คือจากราคาหน้าโรงกลั่นมาสู่ราคาขายปลีกหลังบวกภาษีแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่ขึ้นลงแล้วแต่เราจะเอาช่วงจังหวะเวลาไหนมาจับตัวเลขถ้าเผื่อวันนี้เพิ่งมีการลดราคาน้ำมันค่าการตลาดก็อาจจะต่ำลงมาแต่ถ้าเผื่อว่าราคาตลาดโลกสูงลดลงมายังไม่ได้ลดราคาขายปลีกจับราคาวันนั้นค่าการตลาดก็อาจจะสูงแต่ว่าสนพเนี่ย ติดตาม ดูแลกำกับดูแลค่าการตลาดไม่ให้สูงเกินไปไม่ให้มีการเอาเปรียบผู้บริโภคผมไม่แน่ใจว่าใครจะอธิบายเพิ่มเติมชวลิต